โย สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ครับพบกับผมอีกครั้งใน Stormy Knight ครับกลับมากับ คลิป Guild War ครับ ไม่ได้หายไปจับโปเกมอนที่ไหนนะครับ ก็จับแหละ <laughs> นะครับช่วง ตามกระแสนะครับแต่ผมเป็น แฟนโปเกมอนอยู่แล้วนะครับ คือผมเล่นโปเกมอนก่อนมาเล่น Summoner War นะครับ ข้างล่างนี่เป็นทีม bomb แน่เลย แต่ว่าผมยังไม่บวก rune bomb นะครับ ทีมนี้ผมได้ combo ใหม่ครับ เอาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ทีมล่างก็แบบนี้ครับไป ยังไม่น่าจะชินมือกับ rune นะ เหลืออีกหลายตัวที่ยังไม่ทำ แต่ว่าก็ไปจับโปเกมอนครับ <laughs> ใช่ไหม ผมว่าชั่วโมงนี้ใครไม่เล่นโปเกมอนวะ ใช่มิล่ะ ผมอยากทำทีมสายแล้วทีมดิน ทีมสาย โอ้ชิบ เกือบแล้ว เกือบ โอ้โห ดีมันลบไม่ติด เอ้ย ผมลืมสนิทเลยว่ามันมีท่าลบบาปนะครับ แต่ก็ชนะเว้ย เล่นมั่วแต่ชนะ เอาพอดี ชิเชโด ใจร้อนไปเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวยังไงก็ชนะนะ น่าจะชนะแน่นอน เล่นผิดไปเยอะเลยแล้ว โอ้โห แล้ว โชคดีที่ครูมันทำอะไรไม่ได้ครับ ยังไม่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็คือไอ้เจ้า หอมไฟผมจะไวมาก เอ้ย คำนวณเทิร์นผิด โธ่ ทำอะไรเนี่ยผม เฮ้ย ตายเลยว่ะ <laughs> 27,000 นะครับ เป็นสายสวิปครับ บ้านนี้จะงานช้างนิดหนึ่งครับ โห ต้องมาคอยเลาะปีกเองนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ เหลืออีกเทิร์นหนึ่งนะครับ โอ้ย เจ็บนะครับ ปีกก็ไม่หลุด พัดผมตีโคตรแรงเลยวะ อีกนิดเดียวเองอ่ะ ไม่ตาย ขอเอ็กต้าก็ไม่ให้นะครับ โอ้โห ลาบอีก ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โห ดีนะ ดีนะ ยัง อีกแล้วเหรอ จะเสีย อีฟีดน้ำแต่บ้านดาบแรกนี่ไม่ใช่นะครับ โห หลับนานด้วยครับ โอ้โห ตาย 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 ชิบหายแล้ว โอ้โห จบครับจบจบ <laughs> โอเคแม่งซวยกว่าครับ เจออาร์คหลับ2 turn นะครับโอ้โหเงือบเลยแล้วไปเกาะแตกนะครับโคตรจะ ไม่รู้จะเรียกว่าซวยยังไงนะครับ ทีมบนนี่ใช้โฮลุสดีกว่าครับไปวัด ดูไหม น่าจะวัดดูได้ครับ ก็คือผมคิดว่าโฮลุสผมน่าจะไวกว่าเขานะน่าจะไวกว่าส่วนมากอีฟีดมืดมันจะ speed 101ครับข้างหลังนะครับ อีบ้านล่างนี่แม่ง ฮัลโหลโมโตมากเลยครับ ประเด็นคือผมจะฆ่าอี อ๋อ มีคนสอนมาครับเอาอีนี่ไปครับ แต่ว่ามันต้องมีตัว บัฟปีกปะวะ ผมว่าอาร์คไฟแม่งเหมาะสมที่สุดแล้วณจุดนี้ อาร์คไฟครับอาร์คไฟ จริงๆก็พิษไฟก็พอได้แต่ว่า ไม่มีเกาะแตกแต่ว่าไหวหน้า ชิบหาย แม่งเอ้ยงานเข้าครับ เฮ้ยผมลืมบอลเลยว่ะผมไปโฟกัสอะไรกับไอ อีฟีด ไอกับ อีฟีดมืดวะ ไม่เป็นไรครับ มาท่านี้ ค่าอีนี่แหละครับ <laughs> 40,000 60,000 อัปเดตขึ้นเยอะเลยครับก็จาก 43,000 ได้มั้งครับ โอเคอยู่นะ บัฟ3นะครับก็บอลจะทำอะไรได้ยากมากสำหรับเรานะแต่ว่า เอานะคิดว่าคิดถูกนะครับ โอเคทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เร่งเทิร์นไป ปังนะครับ 2,000 ลดเกตไม่ติด เชหาละ โอ้ โชคดีที่มึงตายครับโอ้โห สตัน ไม่สตันก็หิวแล้วครับ อารมณ์นี้ โอ้ยมาแล้วนะครับ ลาก่อน นี่แน่เจ้าอีฟรีมืดน้อยนะครับ <laughs> ไป ไม่รู้แหละ ไม่รู้อะตีมือคนเดียวนี่แหละครับ มาไม่ต้องเกาะแตกกันหรอก ตีมึงสดๆนี่แหละ เชี่ยแรงสัตว์ กูแรงกว่าเว้ย เชี่ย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 แล้ว <laughs> โอ้ยยิงถูกตัวมากโอ้ย หลายดอกไปนะลูก ไหวไหมวะ ไม่ไหวแล้วนะครับ ชิหายแล้วครับ พัดก็ตายนะครับ ตายไหมวะ ไม่มีบัฟดาบ เกือบตายครับ ตายว่ะ <laughs> แต่ว่าอีอาร์ค ไฟนี่ดิแม่งจะกลายเป็นสงครามอาร์คไฟป่ะวะ ทะลุเดฟปังยัดโดนะครับ DK ลมโอ้โห คุ้มค่ากับเงินเป็นหลายล้านที่ <laughs> ตีลงไปนะนี่กูตีบ้านบวกศูนย์หมดเลยนะเนี่ย ชิบหายแล้วหมอนหลักๆก็ตายหาไปซะเลี่ยมเลยครับ ผมขอบ้านที่เอาคอนเข้าได้ได้ไหม เริ่มเหนื่อยแล้วนะ เชียร์มีลบบับทุกบ้านเลย บ้านขายอออะไรเงี้ยวะ ขอเอาช้างไปแล้วกันครับ ผมจัดล้างอาถรรพ์อี วาน้ำระยำนี้ให้ได้ <laughs> ฮะคราวนี้ไม่มี ในวันที่ไม่มี พัดลมนะครับ กูจะทำยังไงดีวะครับ เฮ้อ เกาหัวแกกๆมันใช่เหรอวะ คือถ้าไม่มีอาร์คไฟคุมกะลาหัวสู้อีนี่ไม่ได้ครับ เฮ้ยคนเรามันต้องสู้เว้ย ชีหายละ ขอทุบ ผมทุบปีนูก่อนครับ ตัวพาความบรรลัยมาให้นะ ค่อยๆตีวาน้ำไปครับ ทุบท่าหนึ่งไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ผมว่าอย่างเงี้ยนะครับ เฮ้ยลืมรีคูลดาวพิษไฟครับ แต่ว่าพิ เอ้ย <laughs> ให้กูพูดบ้างสิ ว่าแม่งขี้โกงชิบหายเลย เถินหน้าแล้วเว้ย หูแม่งตบผมลดเป็นข้อๆเลยครับ 1-1แม่งน่ากลัวสุดแล้วอะ ไม่ตายด้วยครับ อิเชี่ยแม่งตาย เอ้ยโอโต้แม่งเลยครับ <laughs> ตายเสร็จแล้วโทรบอกกูด้วยนะ ชิมันเร็วมากเลยครับ <laughs> น็อกรอบไอ้คอนลมผมเลย ใกล้ถึงเธอยังวะ ขี้สิลูก เออ นะ อย่าทำให้พ่อเสียเวลานะ ไปลุ้นกันบ้านสองครับ ชีวิตนะครับ เห็นแล้วต่อใจครับ ขอคุ้มกะลาหัวก่อนแล้วกันนะครับ จ้วงก่อน โอ้โห พัดลมแม่งจะตายไหมเนี่ยชาตินี้ มาแล้วครับ เชี่ยแม่งตีถูกตัว ไอ โหแม่งฮิวมาก็ตายอ่ะผมเห็นแล้วแม่ง ท้อใจว่ะ โห เชี่ย เต็มเต็มครับลาก่อนเฮ้อแม่งเป็นพระเอกได้ตาเดียวครับ โห3 ทีเลยเว้ย มันต้องมีลุ้นเว้ยเอ้ย ลุ้นเชี่ยอะไรล่ะเลือดเต็มหัว ถ้าฆ่าอี ไม่น่ารอดครับโอ้โหเลือดเต็ม กูเกาะแตกกูห้ามฮิวฮัลโหล แอบกูตายก็ได้ครับแม่ <laughs> เอาวะ สองดรอเลยครับเพราะว่าเราเสียอีฟีนน้ำไปตั้งแต่ดับแรกนะครับ นะครับก็เป็นทัชมาฮาวนะครับก็ ประมาณนี้ครับเต็มที่กับชีวิตแล้วนะครับโอเควันนี้เอาสั้นๆง่ายๆนะครับไม่แพ้ก็บุญแค่ไหนแล้วนะครับ <laughs> ที่เสียอีฟรีดน้ำไปตั้งแต่เทิร์นแรกโอเคผมไปแล้วนะครับคลิปอื่นๆก็เดี๋ยวจะตามมานะครับที่ขอกันไว้เดี๋ยวทยอยลงให้นะครับ ฝากคติประจำวันไว้นะถ้าผมหายไปผมไปจับโปเกมอนสวัสดีครับ